เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน part ที่ 5 แล้วนะครับ ดูเหมือนว่า part นี้เนี่ยเราจะต้องไปเจอกับอะไรสักอย่างหนึ่งข้างนอกเนี่ยนะครับ สำหรับ part แล้วนี่คือเราไปตะลุยผีกันที่อะไรนะ เหมือนจะเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะหรือเปล่า
Are any of you vampires?
คราวที่แล้วนี่คือกว่าจะเติมน้ำมันนี่แทบตายนะครับ
No! The bridge?
Sorry, can't.
Okay, then, yes, we are vampires. All of us are vampires.
Lewis, I told you there were vampires. I'm not talking to any goddamn vampire.
Dear Lord, why did I ever leave Cleveland?
อันนี้เป็นรถคัน
Coach, you know anything about this Under the River tour?
ใน part ที่แล้วนะครับ ที่ เราขับมาดูมีแต่เลือดเต็มไปหมด
I don't know. It goes under the river.
เอาละ เรามา เก็บของ
Huh, gee, glad I asked.
อ่ะโอเค มาแล้ว ครับ
Down into the park.
มาเลยมาเลย
That zombie's got.
โอ้ยเอา อุ้ย
Hey, look out!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังอุ้ยอุ้ย
Do that again,
อุ้ย
we'll bury you alive.
อุ้ยอุ้ยมาตีเพื่อนตัวเองทำไมวะ มาครับ ไม่มีอะไรปลาล่อเลยครับ คันนี้ตีได้ไหม ตีได้ ขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิเราต้องเลาะข้างบนดีกว่าครับ เลาะข้างบน หัวแตกหัวแตก มาขึ้นมา ยิงมัน เอาไหนไหนไหนอยู่ไหน หมด เอาวิ่งไปไหนวะ โอเคมาครับมาครับ เพื่อเรายิงหมดเลยว่ะไม่ทันได้ตีสักตัวครับ เอาไหนไหนไหนตัวอะไรวะ
Careful, I hear a boomer.
เอาไอ้ว่าวหมดอ่ะโอเคมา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 อุ้ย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 หมดครับ ดูเหมือนว่าผีในสวนนี้จะหมดแล้วครับ ต่อไปก็ขึ้นไปข้างบนต่อ เราต้องไปทางไหนวะ ได้ยินเสียง
Through the store.
เข้าไปในประตู
Hold on a sec. I'm gonna go back and shoot that
อุ้ย
All right, weapons!
jackass.
Nate, you got to pull yourself together.
There's a hunter out there.
Hunter ได้ยินเสียงครับ อยู่ไหน อยู่ไหนสักที่นี่แหละ ห้องนี้ ไม่มีครับ ปิดไว้ก่อน เปิดไว้ดีกว่า เดี๋ยววิ่งหนีไม่ทัน ห้องนี้ อุ้ยติดอะไรวะ เข้าไปดิ
I got these pills.
อุ้ยอะไรครับ มาจากไหนไม่รู้
Let's try upstairs.
นี่แหละมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไอ้หนีก่อน หนีมา ออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยผีข้างนอกก็มาครับ แทงตาย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อุ้ยไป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  ไปมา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 อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยมา หมดยังหมดยัง หมดครับ ยังมีตัวอะไรอีก เหมือนได้ยินเสียง เห็นไหม มีไหม อยู่ไหน ไม่มีครับ อยู่ข้างบนหรือเปล่า โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ยิงมัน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  ยิงมันสิ ไม่ยิงวะ หมดแล้ว อันนี้ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีประตู ให้เราเข้าไปตรวจ มีของหรือเปล่า อะไรวะ ห้องนี้เหรอ
Let's go through here.
โอ้ยเจอแล้ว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  ไส้แตก เอ้าไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ข้างล่าง ไม่มีครับ ดูเหมือนว่าเราต้องไปต่อ ตายสงสารตัวละครจังเลยวะ มาครับเพื่อ นี่มีอะไรอุ้ย
Search the locker. Pipe bomb.
สุดยอดมาครับมาครับ
Grenade!
ทางไหนดีไป ไหนไหนไหนเอาอีกอ่ะมา มีอีกไหม
Pipe bomb out!
ไป
Y'all better not shoot that car.
ไม่เห็นมีเลยครับ เอาแล้วมันไม่ไปอ่ะ มันติด
Got a charger around.
ดูเหมือนว่าข้างนอก ไม่มีผีเยอะหรอ ไหนวะอะไรอีก โอ้โห ยิงมันยิงมันโอ้ย ถ้าเรายิงรถคันนี้นี่คือมีเรื่องใช่ไหมเนี่ย เนี่ย
Down this alley.
พอออกมาปุ๊บก็มีแต่ผี เมื่อกี้ปลาล่อไม่มีครับ ไป
Watch out!
ไปไปไปเอาไปไป ละ
Hunter's on him!
เก็บมา หมดยังครับ อือหืออือ อือหือ อือหือ หมดยังหมดยัง หมดแล้ว ไหนวะ เราจะไม่ยิงโดนรถคันพวกนี้นะครับ หัวแตก ไม่มีของเลยครับบริเวณข้างทาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ตัว อะไรอ่ะอุ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
I hear one of those little things.
ยิงมันไอ้ ทางสะดวก
Back up here.
เอา นี่ทางตันครับ แล้ว เราต้องไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ นี่ไง มา ไอ้ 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 เอาตัวอะไร อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
Smoker!
เอาไม่ตายเว้ย
We need to get into the building.
Get your ass across the walkway.
เราต้องขึ้นไป ทางนี้ครับ
Let's search these rooms.
ไหน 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 ตัวนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ แต่ว่าข้างในนี้ มีแน่นอน มา ไหน โอ้โห มา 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 มาครับ มา หมดยัง มาดิ มาดิครับ อุ๊ย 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 เข้าหลัง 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 เจอไม้ฟาด ไม้ฟาด ฟาดหัว หมดแล้วครับ ตัวอะไร แตก อุ๊ย ยิงมัน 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 รู้สึกว่าใช้ปืนมันจะช้าครับ ก็เลย ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ เอาไม้ฟาดมันดิ เอา เนี่ย มันช้า
Get that zombie!
หมดยัง นี้ได้อีกแล้วครับ
Molotov!
อันนี้ อุ้ย มีกล่องพยาบาล นี่ไง เอาไปดิ มาเก็บเอา เก็บไป ไม่เก็บครับ ไอ้นี่ เอาไปงั้นเก็บเองก็ได้
I picked this up just for you.
โอเค
Hey, thanks a lot.
ว่าให้เก็บไม่เก็บ ไอ้ ไอ้ แตก
Reloading!
อิช หมด อิช อุ้ ย
Incendiary ammo here.
เจอของดีครับ อันนี้คือ อาวุธปืน นี้ลูกซองหมดเลยครับ นี่ลูกซองของเพื่อนเราหรือเปล่า นี่ก็เป็น sniper ลูกซองนั่นแหละ ลูกซอง ยิงกระสุนกระจายดีครับ แล้วก็อันนี้เป็น
Grab an incendiary ammo.
กระสุนไฟ โอเค
Fire time.
ได้แล้ว ฮะ มาครับมาครับ ไหนตัว อะไร
Pay attention, there's a hunter around.
Hunter!
นั่นไงนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ไหนว่าอยู่ไหนแล้วเนี่ย หายครับเปลืองกระสุน ห้องนี้เข้าไปแล้วใช่เหรอ มาแล้ว ยิงมันยิงมันยิงมัน เราจะไปฟาร์มข้างบนต่อครับ ข้างบนอ้าวเมื่อกี้เรามาจากไหนวะ เมื่อกี้ เรามาจากทางไหนวะ ทางนี้ไม่ใช่ อ๋อข้างหลังนี่ไง
There's a pipe bomb here.
นี่มีของแล้วห้องนี้เราไปเอ้า ไปไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมันช่วยมันช่วยมัน มา หมดหมดหมด
Reloading.
รู้สึกว่าอยากเก็บกล่องพยาบาลได้จังเลย ห้องนี้ ห้องนี้ ไม่มีอะไรครับ โอเคไปต่อ นี่เป็นข้างนอก นี่เขาได้หรือเปล่าห้องอะไรวะ ไม่รู้ครับไปดีกว่า อันนี้
Adrenaline shot here.
อะดรีนาลีนเอาไปดิ นั่นแหละ
Hey, don't shoot the car.
There's a spitter around.
ไหนครับ อะไรเนี่ย รัวก็ลุกเป็นไฟ
Through this park.
มาครับมาครับ มาครับ มาครับ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นอะไรวะมีผี มีซอมบี้ใส่ชุด ใส่ชุด
You hear that?
อะไรวะ
That one's mine.
อุ้ ยมีของ
Nice shot, Coach. Nailed it.
Charger ยิงมัน
Hey, I'm reloading.
โอ้ตายตาย เอา ไหนไหน มาเข้ามาเข้ามา อิชอิชเอา
Reloading.
ตายแล้วครับ นี่เป็นของอีกแล้ว
This is one time I don't mind being the bridesmaid.
ปิดไฟ เจอไอ้ตัวนี้แล้วครับ ไอ้นี่
It's gonna burn, man.
Long-necked bitch.
เราใช้ปืนได้ไหมนี่ มันจะตื่นไหมวะ มันจะตื่นไหมครับ ตื่นหรือเปล่า ไม่รู้
Which?
แต่ว่า โอเคเราจะปาล่อ ผีพวกนั้น โอ้ยไอ้นี่มาจากไหนนะ ไปแล้วครับ ลดจำนวนผี เอาละ เราต้องเปิดลำโพงนี้หรือเปล่า ถ้าเปิดจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เปิดดีกว่าเนาะ แต่ว่าเราต้องผ่านทางนั้นไปอะ อะไรวะเสียงมาจากไหนวะ เสียงผีมาเยอะเลยครับมาเยอะเลยครับ อิช อิช โอ้ยมาเรื่อยๆเลยครับ อิช ไหนไหน ไหน ดูตกมาตายก็มีครับ อิช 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 วิทางนี้ เฮ้ยนี่ไงเราอ้าวอ้อมมาไม่ได้ อ้อมมาไม่ได้อยู่ดีครับ
Careful, smoker.
เราต้องผ่านทางนั้นไปอ่ะ โอ้ย โอเคครับเราจะ โอเคครับเราจะวิ่งไปนะครับ มาเอาไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยิงมันยิงมันยิง
I can use a hand here.
ช่วยกูช่วยกูช่วยกู เออ ตาย ไอ้นี่
Hey, can you lower the bridge so we can get our car across?
No, I can't.
Oh. Do we need to know some sort of a password or something?
No. The generator is out of gas.
โอ้ ยเริ่มมาอีกแล้ว
If you get over to the other side and fill it up, we can cover you. Best I can offer.
Down into the park.
Okay, well,
โอเคครับเราจะไปอย่างรวดเร็วอิช อิช อิช
that zombie's got something.
อิช
Kill it.
อิช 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 มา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  เสียเวลา มาครับมาครับมา อิช อิชประจันบาน ตายซะ ตาย ไหนมาเปิดไฟเอา เปิดไฟสองหน้า มาดิ มาดิ มาไหนวะหลัง เพื่อนไม่ยิงให้อ่ะอุตส่าห์บุกอุตส่าห์อยู่ข้างหน้า ไหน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  มา จ็อกกี้ จ็อกกี้ ยิงจ็อกกี้ อุ้ย ยิงมัน อิช อิช อุ้ย อุ้ย อิช อืม อิช ตาย มาครับ มาต่อ
I'll take this one.
มารอบนี้เราจะมากระหน่ำกัน
Guns in the store.
มีของ โอเคไปต่อ
Boomers around.
ไปต่อ อันนี้ไม่มี อัน นี้อะไรครับ
Let's go upstairs.
อ๋อ มีเลื่อย เลื่อยน้ำมัน แต่ว่า
Search the locker.
นี่เราได้มาแล้วครับ ได้มาก็
Better.
กิน เฮ้ย มา เข้ามา เฮ้ย อันนี้
We might need these.
Jockey!
Jockey!
Jockey on me!
ตาย
That thing's riding him!
โอเคครับ ไปต่อ
Through here.
นี้ ไม่มีครับ โอ้ย พายุเข้า เมื่อกี้ไม่เห็นมีเลยครับ
Down this alley.
มา พายุเข้าก็ต้องเจอ แตก แตก อิช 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 ไหน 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 เพื่อนโดนอะไรวะเนี่ย มาจากไหน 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 มาจากไหนไม่รู้ โอ้ย ไอ้จ็อกกี้อีกแล้ว ยิงมันดิ ยิงมัน ยิงมัน ไปต่อครับ พายุแค่นี้ อย่าไปหวั่น โอ้ย อุ้ย กระหน่ำไปยิง เอา แม็กหมดอีก เอ้ย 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 เอา เพื่อน กูจะตาย เพื่อนกูจะตาย เพื่อนกูจะตาย เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา
Got him.
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา โห รถคว่ำเลยครับ แรงอะไรเนี่ย โอเค มาต่อ ฮิวดิ ไม่ฮิวให้ตัวเองอ่ะ ฮิวยังครับ มันไม่ฮิวอ่ะ ช่างมันเถอะ โอเค แต่ว่าพายุยังไม่หยุดเลย ครับ
We can get up here.
เราก็มาต่อ
You should
อันนี้ทางเมื่อ กี้
We can cross over up here.
And this shit hurts.
โอเคครับ เข้ามา ห้อง นี้
Let's search these rooms.
ห้องนี้ เอาละ เราจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว
Up the stairs.
ขึ้นมา เนี่ยมันมาช้าครับ ถ้าเราโดนตัวอะไรนี่ตะครุบหัวนี่มันช่วยเราไม่ทันนั้นเนี่ย ขึ้นมา ห้องนี้ ไหนวะ จะยิงอะไร อันนี้มี
Laser sights here.
อ้าว เลเซอร์
Damn it now.
เลเซอร์นี่ช่วยอะไรวะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ตายแล้ว อันนี้ห้องเมื่อกี้ มีของเปล่า อันนี้ก็มีอยู่ครับ มี นี่เป็น sniper โอเค มาต่อ ไปอย่างรวดเร็วครับ
Give me a minute. Gotta heal.
มา ทางไหนวะ ทางนี้ โอเค มาเลย
Hunter!
ไอ้นี่อีกแล้วเพื่อน มันช้า มาดิ รีบมาดิ นั่น โอ้ย ไหน ตัวอะไรวะ ไหน มองไม่เห็นเลย ไอ้ Charger อีกแล้ว Charger มาจากไหนวะ อ๋อ นี่ไง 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 มาแล้ว ตาย ตายครับ โอเค เราเตรียมพร้อม ไป
I normally really like winds.
เราจะ
This is weird.
โอ้ย
You're getting the hang of this, Ellis.
ผีมาข้างหลังแล้ว อิช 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 โอเค เราจะผ่านไป เมื่อกี้มัวแต่ลีลาครับ ตายเลย เรามี Molotov นะ ไอ้จ็อกกี้อีกแล้ว ฆ่ามันก่อนดิ ฆ่ามันก่อน เนี่ย มันเป็นตัวปัญหา ไอ้ แล้วก็ เฮ้ย มีสองครับ สองก็เอาไปทั้งสองเลย ไป นั่นแหละ เจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เราจะต้อง ขว้างไปก่อน โอเค ขว้างไปแล้วเราก็จะยิง
Ellis, time for you to heal, boy.
ถังแก๊สให้ระเบิด แล้วจากนั้นเราก็จะวิ่งนะครับ
Fire coming!
ไป เอา ไม่แตกแล้ว วิ่งก่อนแล้ว กูวิ่งแล้วเว้ย
This ain't gonna be good.
วิ่งแล้ว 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 ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้ว อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้ อย่ามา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 กูจะเข้าบ้านจะเข้าบ้านจะเข้าบ้าน ตายยังมันตายยังมันตายยังครับ มันตายยังครับเอาเพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ย
Yeah, real good.
เฮ้ยเพื่อนเราจัดการมาแล้วมั้งเอา ไหนวะเนี่ย ไม่ทันไม่ทันสักตา ทันใจแล้วเว้ย ไหน ไหนไหนไหนเอาพวกตบหัวเลย ไหนครับพายุเข้าอีกแล้วมาครับมาครับมาครับ ไอตัวนี้ไม่ขวางทางแล้วครับ อุ้ยไอ้นี่อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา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  แตก พายุเข้า เอาเพื่อนเราหายไปไหนคนหนึ่งวะอันนี้ไง
Careful.
ครับ
A hunter's around.
เรามา4คน เฮ้ยฝนตกครับเข้าแคมป์ก่อน เฮ้ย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 เจออาวุธอาวุธ เฮ้ย นี่มีอะไรไหม นี่ก็มีครับมีอะไรเนี่ยอาวุธสั้น อาวุธสั้นกับขวาน Axe โอเคเข้ามาก่อน ดูเหมือนว่า ข้างนอกนี้พายุจะแรงมากเลยครับ
Sounds like one of them smoker bitches.
Weapons over here!
หยุดหรือยัง ไหนวะ แต่ว่าคงไม่มีอะไรเข้ามาข้างหลังแล้วครับ ขวานน่าจะแรงครับ โอเค หยุดหรือยังครับ ไม่หยุดว่ะออกไปข้างนอกก็มีแต่ผีนะครับ ไหนวะ โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงยิงมัน
I'm a reload.
เมื่อกี้ผมเห็น นี่ เพลงสนุก ลีลาวะไปดีกว่า
Careful, I hear a boomer.
โอเค มาต่อ
Behind this bus.
เฮ้ย อิช Boomer ได้ยินเสียง Boomer อยู่ไหนวะ อิช ไหนไหนเพื่อน โอ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ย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 เข้าบ้าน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  เข้ามาแล้ว
Get your asses inside!
I hear you. I'm moving.
เย้
Somebody got the door?
This is what I'm talking about.
เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ